รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลนะครับนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 นะครับกันยายน 2564 นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างครับลีดกับลิเวอร์พูลนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ที่2ครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับระหว่างครับเรอัล มาดริดนะครับกับเซลต้า บีโก้นะครับเตะเวลา ตี 2ตรงนะครับ นะครับมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ มาดูเรทราคาก่อนครับนะ ครึ่งควบลูกนะครับนะครึ่งควบลูกกับ1ลูกนะครับ ถ้าดูจากเรทราคานะครับนะลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูกนะครับเรทแรกนะครับดูน้ำครับ อยู่ที่ 0.88 นะครับนะส่วนทีมเยือนนะครับน้ำอยู่ที่ 0.94 เลยทีเดียวนะครับนะครับมาดูนะครับ เรทที่2กันครับ1ลูกนะครับ1ลูกนะครับทุกท่าน มาดูครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับ อยู่ที่ 0.75 นะครับนะอยู่ที่ 0.75 ส่วนนะครับ น้ำฝั่งทีมเยือนครับอยู่ที่ 0.81 นะครับนะ เรทราคา1ลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านเนี่ยน้อยกว่าทีมเยือนนะครับนะครับ เหมือนกันครับนะครับสมมติว่านะครับ แทงบอลรองไปครับ1ลูก นะครับ1ลูก ถ้า1ลูกปุ๊บนะครับนะถ้าเล่นบอลรองเราก็ได้แค่นะครับ 0.75 นะครับนะ น้ำน้อยนะครับทุกท่านน้ำน้อยนะ คู่นี้ครับถ้าเหมาดูเรทราคานะครับ สูสี นะครับสูสีมากๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูแฮนดิแคปนะครับนะ มาดูครับคู่ครับเรอัล มาดริดกับเซลต้า บีโก้นะครับ เรอัล มาดริดต่อนะครับนะมี2ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับกับลูกครึ่งนะครับ มาดูน้ำครับ น้ำเจ้าบ้าน 0.89 นะครับนะส่วนทีมเยือนนะครับอยู่ที่ 0.95 เลยนะครับนะครับเรทราคาลูกครึ่งล่ะ ลูกครึ่งนะครับน้ำที่ 0.85 นะครับนะ แต่ทีมเยือนนะครับน้ำน้อยกว่านะครับสำหรับลูกครึ่งนะครับน้ำอยู่ที่ 0.79 นะครับนะครับแต่เรทราคาโอเวอร์นะครับสองทีมนะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่าโอเคนะครับเรท3ลูกนะครับนะครับ ลิเวอร์พูลถือว่าสมดุลนะครับนะ แต่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเป็นเรทนี้ครับนะ3ลูกกับ3ลูกครึ่งก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับนะ เราไปดูนะครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนก่อนนะครับ คู่แรกนะครับ นะ อาเหมาให้ เชียร์นะครับคู่แรกเชียร์ไปที่เลสเตอร์นะครับ นะครับ ที่ราคา1ลูกครับนะแมนซีชนะไปครับ 1-0 ก็ยกกันไปนะครับนะ คู่ที่2ครับให้เชียร์ไปที่แมนยูนะครับ นะ ที่ราคานะครับลูกครึ่งควบ2นะครับนะผลนะครับแมนยูนะครับ กดไปครับ 4-1 นะครับโอ้โห นัดแรกพี่โดก็โอ้โหฟอร์มสุดยอดซะแล้วนะครับนะสำหรับแฟนแมนยูนะครับก็ดีใจกันด้วยนะครับเมื่อคืนนะครับ อาเหมาก็บอกไปแล้วนะครับทุกท่านนะ มีแน่นอนนะครับสำหรับแมนยู2ลูก มีแน่นอนนะครับนะเป็นไงครับเรียบร้อยครับกดไปครับ 4-1 นะครับ แหมเสียดายคู่นี้ครับคู่เลสเตอร์ครับโอ้โห แมนซีบุกจริงๆนะครับบุกจริงๆโอ้โหนะครับ กล่าวว่าคู่นี้นะเห็นไหมครับบอกแล้วครับ คู่นี้มันกินกันไม่ขาดจริงๆนะครับ นะครับอ่ะสรุปนะครับ ผลบอลนะครับในกลุ่มนะครับ VP ของอาเหมานะครับ ไม่ผ่านนะครับทุกท่านนะครับ เสียครึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับนะ แต่นะครับในกลุ่มนะครับของอาเหมานะครับนะ ตัวแรกนะครับให้บอลสดนะครับนะเต็มเกมเต็มเวลานะครับ ให้คู่ คริสตัลพาเลซไปนะครับลองไปที่นะครับ ครึ่งลูกนะครับครึ่งลูกเลยนะครับนะสำหรับ คู่แรกนะครับคู่แรกนะครับ คู่ที่สอง คู่ที่สอง ก็นะครับก็เหมือนกันครับ ให้เลสเตอร์ไปครับก็ยกกันไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนสเต็ป4นะครับ โอ้โหเสียดายนะครับทุกท่าน นะตายตัวเดียวนะครับตายตัวเดียวนะครับนะ แล้วก็นะครับ ที่อาเหมาบอกนะครับนะบอกไปนะครับว่านะครับบอลญี่ปุ่นนะครับนะ บอลญี่ปุ่นบอลญี่ปุ่น อ่ะนี่ครับบอลญี่ปุ่นนะครับที่เอาไว้ให้ในกลุ่มนะครับ คู่นี้นะครับตัวเดียวเลยนะครับนี่ครับ นะ โอ้โหเสียดายนะครับแต่ ไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยนะครับทุกท่านนะ เพราะอาเหมานะครับได้ออกตัวนะครับบอกสมาชิกในกลุ่มนะครับนะ ให้ออกตัวครึ่งหลังไปนะครับคู่นี้นะครับ ได้กำไรนะครับนะบางท่านก็ ออกเท่าทุนก็ได้ทุนนะแต่เหมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกเกินทุนไปครับบวกนะครับกำไรเหมือนเดิมนะครับ แหมมา อารมณ์มาล่างหน่อยครับเมื่อวานนะครับบอลไทยนะครับ บอลไทยบอลไทย บอลไทยนะครับ อาเหมาให้ไปในเพจนะครับ ให้นครศรีนะครับ ให้นครศรีไปโอ้โหเสียดายจริงๆครับ ทดเวลาทดบ้าทดบอนะครับทดเยอะจริงๆ โอ้โหเชียงรายกดเรียบร้อยครับชนะ 3-2 ยกกันไปนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับโอ้โหเสียดายจริงๆนะครับนะ อ่ะไปครับ บอลวันนี้ครับบอลวันอาทิตย์นะครับ ก็มีนะครับบอลญี่ปุ่นวันนี้นะครับนะบอลญี่ปุ่นก็มีนะครับ นะบอลญี่ปุ่นก็มีนะครับ บอลญี่ปุ่นบอลเกาหลีนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับมาดูคู่แรกลิเวอร์พูลนะครับ กันลีดนะครับ มาดูครับสถิตินะครับที่เจอกันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับ ลิเวอร์พูลไปเยือนนะครับเสมอ 1-1 นัดที่2นะครับนัดที่2นัดที่3นะครับชนะ2นัดติดนะครับนัดที่4นี่ไปเยือนชนะ 1-0 นะครับนัดที่5ไปเยือนเสมอ 2-2 ส่วนใหญ่จะเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับที่ชนะนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของลีดนะครับนัดแรกไปเยือนเสมอ 1-1 นัดที่2ครับเล่นในบ้านชนะ 3-0 นัดที่3นะครับเล่นในบ้านเสมอ 2-2 นัดที่4ไปเยือนแพ้ 5-1 นะครับ นัดที่5เล่นในบ้านเสมอ 2-2 ครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ1นะครับเสมอ3แพ้1เกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกครับชนะ 3-0 นัด2นัด3ที่เสมอ2นัดนะครับ นัดที่4นะครับแพ้ 3-2 นัดที่5ชนะ 3-1 นะครับในบ้าน5นัดนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดนะ5นัดล่าสุดนะครับของลิเวอร์พูลนะครับ นัดแรกนะครับเล่นในบ้านเสมอ 1-1 นัดที่2ครับเล่นในบ้านชนะ 2-0 นัดที่3ไปเยือน ชนะ 3-0 นัดที่4นะครับเล่นในบ้านชนะ 3-1 นัดที่5เล่นในบ้านเสมอ 1-1 ครับนะ5นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลครับชนะ3เสมอ2นะครับโอเคครับผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับ ตอนแรกชนะ 3-0 นัด2เสมอ 1-1 นัด3เสมอ 1 นัด4กับนัด5ชนะ2นัดรวดนะครับ เกมเยือนชนะ3เสมอ2นะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับ4นะครับแข่งมาแล้ว3นัดนะครับชนะ2เสมอ1นะครับมีอยู่7คะแนนนะครับส่วนนะครับลีดนะครับอยู่อันดับ15นะครับแข่งมาแล้วครับ3นัดเท่ากันนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2แพ้ไป1เกมครับมีอยู่2คะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับเปิดมานะครับครึ่งควบลูก นะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.05 นะครับนะส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ 0.85 นะครับ เรทที่2ครับราคาครึ่งควบลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.02 นะครับน้ำไหลลงนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับน้ำไหลขึ้นอยู่ที่ 0.91 นะครับเรทราคาเวอร์ครับถือว่าสมดุลนะครับนะ3ลูกเรทแรกแล้วก็เรทที่2นะครับมาดูราคากันสักหน่อยนะครับ ราคาครึ่งควบลูกนะครับ เรทราคาเวอร์ครับ3ลูกครับถือว่าสมดุลนะครับ นะ น้ำนะครับ ทีมเยือนก็ถือว่ายัง น้อยอยู่นะครับนะยังอยู่ที่ 0.91 นะครับนะ ส่วนนะครับนะเจ้าบ้านครับน้ำล้นๆนะครับน้ำล้นๆเลยนะครับ 1.5 1.2 นะครับนะ ถ้าเราดูจากฟอร์มนะครับ ถ้าดูจากฟอร์มลิเวอร์พูลนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับทุกท่านใช้ได้นะครับ เรทเปิดมาครึ่งครบลูกนะครับทั้ง2เรทเลยนะครับเอาเหมามองนะครับว่า ไม่น่าขาดสักเท่าไหร่นะครับลิเวอร์พูลนะครับนะคู่นี้ครับขอเชียร์ ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ คู่ที่2นะครับ คู่ที่2นี่ครับเลยนะครับ ลาลิก้าสเปนนะครับมาครับเรอัล มาดริดกับเซลต้า บีโก้นะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดนะครับที่เจอกันนะครับนะ มาดริดนะครับไปเยือนนะครับนะ ชนะ 3-1 ใน2ในบ้านชนะ 2-0 ใน3ในบ้านเสมอ 2-2 ใน4นะครับไปเยือนชนะ 3-1 นัดที่5เล่นบ้านชนะ 2-0 นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเรอัล มาดริดนะครับที่ชนะมากกว่านะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของ เรอัล มาดริดนะครับนัดแรกครับไปเยือนนะครับชนะ 1-0 นะครับนัดที่2ไปเยือนนะครับเสมอ 3 นัดที่4ไปเยือนชนะ 4-1 นัดที่5นะครับ เสมอกับเอซีมิลานไปที่ 0-0 นะครับ นัดที่5นะครับไปเยือนแพ้ 2-1 นะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ2นะครับ เสมอ2แพ้1เกมนะครับ มาดูครับ เกมในบ้านนะครับ5นัดหลังสุดของเรอัล มาดริดนะครับนัดแรกครับชนะ 2-1 นัด2เสมอ2นัด3ชนะ 2-0 นัด4เสมอ 1 นัดที่5ก็เสมอ 0-0 นะครับชนะ2เสมอ3ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดครับของเซลต้า บีโก้นะครับนัดแรกครับในบ้านแพ้ไปครับ 1-0 นัด2ไปเยือนเสมอ 0-0 นัด3ในบ้านแพ้ 2-1 นัดที่4ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่5ในบ้านเสมอ 0-0 นะครับ ชนะ1เสมอ2แพ้2เกมนะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ 0-0 นัดที่2ชนะ 1-0 นัดที่3ชนะ 2-1 นัดที่4นะครับชนะ 4-2 นัดที่5แพ้ 2-1 นะครับ ชนะ3นะครับแพ้ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนะสำหรับเซลต้า บีโก้นะ มาดูตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนตอนนี้นะครับ เรอัล มาดริดครับอยู่อันดับ1นะครับแข่งแล้ว3นัดนะครับชนะ2เสมอ1อยู่7คะแนนนะครับส่วนเซลต้า บีโก้อยู่อันดับ18นะครับแข่งไปแล้วครับ3นัดนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง2เกมนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกเปิดมานะครับที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.88 นะครับ ส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ 1.02 ครับ rate ที่ 2 ราคาคงที่ครับครึ่งควบลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ 0.89 นะครับ ส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ 1.04 ไหลขึ้นนะครับ rate ราคา over ครับ3ลูกนะครับ ทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่2นะครับ rate ราคานะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วน rate ราคา over นะครับ3ลูกก็ถือว่า ยังโอเคอยู่นะครับแต่อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับยังน้อยไปนิดนึงนะครับ นะครับถ้าดูจากนะครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับเห็นไหมครับ เรทอยู่ที่ 0.88 0.89 นะครับนะ เรทแบบนี้เหมาะนะครับเล่นเจ้าบ้านนะครับนะน้ำแบบนี้ด้วยนะครับแล้วราคาแบบนี้ด้วยนะครับนะบวกกับราคาโอเวอร์นะครับนะ จัดไปครับคู่นี้ครับเจ้าบ้านนะครับนะมาสรุปครับ มาดูคู่แรกก่อนนะครับลิเวอร์พูลนะครับ นะ ลิเวอร์พูลนะครับ อาเหมานะครับมองว่านะครับเรทราคานะครับ เหมือนคู่ของเมื่อคืนนะครับ เหมือนคู่ของ แมนซีกับเลสเตอร์นะครับนะ เห็นไหมครับครึ่งครบลูก น้ำอยู่ที่ 0.87 นะครับนะ อ่ะบอลสดนะครับ บอลสดนะครับตอนอัดคลิปเนี่ยครับอาเหมานะครับให้บอลสดเอาไว้ในกลุ่มนะครับยิงแล้วนะครับนะเห็นไหมครับแวบๆนะอยู่ตรงขวามือนะครับนะครับตอนเช้านี่ให้ไอดีไปนะครับ ขับอเมริกานะครับนะเรทราคาครึ่งคุบลูกนะครับสูงแรก นะครับกินแล้วครับหูหนึ่ง นะครับกินแล้วหูหนึ่งครับเตะไปแล้ว27 นาทีนะครับนะ รอกินเต็มอย่างเดียวนะครับนะทั้ง ทุกท่านอาจจะไม่เห็นนะเห็นแต่ลูกกลมๆกับฟุตบอลนะครับอ่ะ มาดูที่ราคาต่อครับลิเวอร์พูลนะครับนะ เอาเหมามองครับลิเวอร์พูลนี้ยิงไม่ขาด นะครับยิงไม่ขาด นะ เห็นเลทราคา1ลูกไหมครับทุกท่าน ทำไมน้ำเจ้าบ้านทำไมน้อยจัง นะครับทำไมน้ำเจ้าบ้านน้อยจัง ทุกท่านสังเกตไหมทำไมน้ำเจ้าบ้านน้อยจัง ถ้าท่านลองเนี่ยนะครับ โอกาสได้ตังค์เท่าไหร่ 0.76 เลย เปอร์เซ็นต์กินเนี่ยประมาณ 90-80% นะครับเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ แต่ที่อาเหมาจะให้เล่นนะครับทุกท่าน ให้เล่นเลทราคาครึ่งลูกนะครับเราอาจจะได้กินหูหนึ่ง นะครับนะหรือใครไม่ชอบทีมลิเวอร์พูลนะพูดง่ายๆนะครับในสายเลือดก็ ลองกันไปนะครับนะทุกท่านนะเปิดมาแบบนี้คู่คล้ายๆคู่ เลสเตอร์กับแมนซีเลยนะครับนะ มาดูนะครับน้ำนะครับ คู่เรอัล มาดริดกันบ้างนะครับนะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับคู่นี้นะครับ เรทราคาลูกควบลูกครึ่งน้ำอยู่ที่ 0.89 ลูกครึ่งอยู่ที่ 0.85 นะครับนะครับพอๆกันนะครับคู่นี้นะครับวัดใจเหมือนกันนะครับ ถ้าลองลูกครึ่ง เห็นไหมครับ ลองลูกครึ่งนี่น้ำอยู่ที่ 0.79 นะครับนะครับ ใครชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็สวนได้ครับเอาเหมาไม่ว่านะครับทุกท่านนะอันนี้คือแนวทางนะครับทุกท่าน คู่แรกครับเชียร์ไปเลยครับลิเวอร์พูลนะครับ ครึ่งครบลูก นะครับคู่2เชียร์ไปเลยครับเรอัล มาดริดนะครับ ที่ราคานะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับนะครับส่วนใครนะครับ อยากได้บอลฟรีก็ได้ YouTube 2 ตัวแล้วก็ในเพจนะครับของอาเหมานะครับนะ ส่วนนะครับใครอยากได้ list สูงแรกมาดูนะครับของค่ำคืนนะครับเมื่อคืนนะครับนะ นี่ครับ ผลงานนะครับ list สูงแรกนะครับ ไอ้ที่ติดดาวตรงนี้ครับคือว่า เน้นๆนะครับเน้นๆเลยครับติดดาวเน้นๆนะครับนะ เห็นไหมครับที่เหลือเป็นไง โอ้โหมีแต่ win กับ win ครับเห็นไหม list สูงแรกนะครับ list สูงแรกนะครับเห็นไหมครับ31คู่นะครับนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเลื่อน2โอ้โหสุดๆครับไม่มีตายเลย31คู่ทุกท่านเห็นไหม ใครอยากได้นะครับทัก ID Line ของอาเหมามาครับ AHMAO 99นะครับ list แบบนี้ไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ อ่ะบอลสดนะครับนี่นะครับ อาเหมาจัดให้ไปด้วยกลุ่มครับเห็นไหมครับ นะไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้จริงๆนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆจากอาเหมากันด้วยนะครับนะส่วนใครนะครับอยากได้บอลสดบอลสเต็ปนะครับสเต็ป2นะ list สูงแรกนะครับแบบที่อาเหมาโชว์ให้เลยนะครับนะ ทัก ID Line ส่วนตัวมาครับ AHMAO 99 นะครับนะ รายละเอียดนะครับอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะ ตอนนี้ครับนะ ที่อาเหมาเล่นอยู่ตอนนี้ก็มี True Wallet แล้วนะครับนะใครสะดวกก็จัดตามสบายนะครับนะวันนี้อาเหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ